ไปหิว
ชอบเล่น
มด
มดเข้าเต็มเลย
ช่างมันเถอะกินไป
เขาไม่ได้สนใจหรอกเขาเอาอาศัยความอร่อย
ตัวชอบกินกุ้งแห้งอะ
ใช่อร่อยอ่ะ หอม
กินไปเถอะกุ้งแห้ง
อืม อืมอร่อย ฮะ
เขาบอกอร่อยมาก
อื้อหือกัดเสียงดังเวอร์
มันกรอบ
กรอบมาก จุ๋มมีคนพูดอะไรไหม
ยังค่ะ
ตำส้มตำตัวว่าไหม
ยังมีคนพิมพ์
มันต้องมีกุ้งแห้งเนาะมันถึงจะเลิศ อันนี้เขาเรียกน้ำตาลเลย ตัวรู้
อะไรนะครับ
น่าจะอร่อย
ไม่รู้ครับพี่จุ๋มชิมให้
อือหือ จุ่มรู้ รสนี้ใช่เหรอ
รสไหนรสหวาน
รสหวานนำ ทุกคนน้ำตาลปี๊บกับมะนาวยังไงมันก็อร่อย
จริง
บอกเลย จริงทำกับข้าวตั้งแต่เด็กอะ
คอมเมนต์ไม่มี
ฮะ คอมเมนต์ไม่มีเลย
ประมาณ
ทุกคนรู้ไหมว่าถั่วผัดกับพริกแกงใส่น้ำตาลปี๊บอะ
คุณฟีด
อร่อย
เลิศ แล้วหมูติดมันหน่อยนะโอ้โหทุกคนโอ้โหดูแขนฉันจุ๋ม
แคนเล็กมาก
อ้าวแล้วนี่มาไหนกันอ่ะ
หมูแห้ง
ตัวออกมา หิวเลยค่ะเขาบอก
มันแซ่บมาก
อร่อยมาก
ทานข้าวกันค่ะ
ต้องได้กินแล้วตอนเนี้ยเราต้องหาของกินแล้วเพราะว่า
ทานข้าวเลยค่ะ
พวกเราคืออร่อยสุด
เนาะ
อืมหืม
ๆคือกินอะไรก็อร่อยตอนเนี้ย
อืม
อืม ทุกคนรู้ไหม ไม่ใช่พวกเราอดอยากไม่กินนะพวกเรากิน
อืม
แต่เราเลือก
ไม่เลือก
อ่ะ
ไม่
กิน
ตัวเนี่ยรู้ไหมว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าตัว เขาไปหยิบกุ้งแห้งที่มีมดอ่ะวันนี้ตัวเขาทำบาปอ่ะเขากินมด
เขาก็ไม่เลือกเขาก็กิน
เขากินมดอ่ะทุกคน
อืมกินตลอดนะ
มีแค่ไม่กี่ตัว
มันนี่ผักเขาแปลกๆนะ
อืม
อืมเหี่ยว
ดีไหม
เขาให้ผักแบบไม่ครบแบบ
อืมใช่
ให้ผักแบบไม่ใช่ผักกินกับมันทุกวันอ่ะ
ทุกคนค่ะดูนะ เนี่ยเราห่ออย่างนี้ตัวดู อืม
กล้วยก็เป็นกล้วยกล้วยตานี
ถูกต้อง
อืม
ปลายหวีเหี่ยว
เนาะแต่ฉันว่ากล้วยนี่อร่อยกว่า
อืม
กล้วยน้ำว้าน่ะ
มันต้องกินกับกล้วยตานี เพราะกล้วยน้ำว้ามันจะฝาดมาก
นี่กินเข้าไปพร้อมไส้อีกหนึ่งชิ้น
อร่อยมาก
คุณแม่สวยเขาบอก
ขอบคุณค่ะที่ดูให้แบบ กว่าจะมาวันนี้ไกลอ่ะ เวลาจะโอนตังแต่ละครั้งนี่เหนื่อยมากเลย จริงตัว
เปรี้ยวไหมตัว
ไม่ค่อยผ่านเลยอ่ะ
ตอนนี้คุณไม่กินกินนะ
ทุกคน
อืม ไม่เปรี้ยว
หืม
ถ้าเราชอบสวยเราก็ไม่ต้องกลัวนะศัลยกรรมอ่ะเดี๋ยวนี้
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวละ
แพทย์คุณหมอเขาเก่ง
หนูว่าเปรี้ยวเพราะกลิ่นมันออก
ทำไปเถอะ
เปรี้ยวละ
ทำแล้วถูกใจ ยังไม่ได้ถลกอย่างเดียวเลยถลกลูกตา
เปรี้ยวแล้วเนาะ
เปรี้ยวแต่ยังไม่เยอะ
นอกนั้นหนูนอกนั้นทำหมด
อืมพรุ่งนี้กำลังดี
อืม
ข้าวผัดข้าว
อุ๊ย ละเมิดอีกแล้วเลย
แน่
TikTok แม่มีปัญหาแหละ
ใช่
ปิด
จริง
ปิดเลยเร็ว
เพราะของฉันไม่เห็นมี
อ่านว่ามันละเมิดอะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะไหนละเมิดละ
จำกัด
ปิดปิด
จำกัด
จำกัดเฉย
ไม่ชอบ
ปิดดีกว่าไม่เอาอ่ะ
ๆมันยังไม่เปรี้ยวใช่ไหม
มันกลิ่นแบบแก๊สๆอะ
เป็นไรอ่ะเราผิดอะไรอ่ะ
กินพริก
เราผิดอะไรเราจงเนี่ยเราผิดอะไรอ่ะ
ฮะ ถ้ามันละเมิดแล้วมันจะละเมิดถี่มาก
เออ
เหมือนของหนูก่อนหน้านี้แต่นี้
ใช่
แล้วล่ะ
หนูก็ไม่ละเมิด
แล้วมันหายไปเลยเหรอ
มันก็จะละเมิดอยู่อย่างเงี้ย
ช่วงละเมิดก็ละเมิดไม่หยุด
ใช่
TikTok จะจับหน้าหนูนะคะละเมิดก็ให้ละเมิดคุณลีคนเดียวเลยเอาหน้าหนูไปอะหนูไม่ได้ทำอะไร แก้มบุ๋มเลย I love TikTok นะคะ เรียนลีแก้มบุ๋มทำอะไรผิดบุ๋มไม่เกี่ยว
อืม
อย่าจับหน้าหนู
อยากเอาผักก่อน ขออันหนึ่ง
คนดูกี่คนเนี่ยจะปิดก็เกรงใจ
500 400
ขอเคขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ค่ะเพราะจำกัดอยู่ค่ะ
จำกัดแล้วน่าจะยาก
หรอ ไม่จริงกับคนดูเยอะนะ
ถ้ามันจำกัดเวลาเอ้ยมันจำกัดไอ้อายุแล้ว มันจะกัด มันก็จะไม่
เขาจะไม่ให้เราดูใช่ไหม
เขาก็จะไม่รันคนขึ้นมาละ
โอ้ย
แม่นางละเมียด
เท่าไหร่ละ
กว่าจะได้รับประทานแต่ละคำพี่
360
ฮะ
จุ๋ม
อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหลือเท่าไหร่นะจุ๋ม เยอะ
350
250ปิดเลยดีกว่านะทุกคนอย่าโกรธนะพี่ติ๊กต็อกเขาเป็นอะไรไม่รู้ สองรอบแล้วแต่ให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่
ขึ้นอีกก็จะละเมิดอยู่
หืม
จริงทำไมอย่างนั้นวะ
เออ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยขึ้นอีกก็จะละเมิดอยู่
งง
งงอ่ะ
วันนี้มันจะละเมิดทั้งวัน
เขาว่าอะไรนะจุ๋ม เขาพูดอะไรนะ มีคนพูดว่าอะไร
เขาบอกว่า เช็ดกล้องหน่อยไหมคะ
มัว
ดูมัวมัวค่ะมัวตา เช็ดแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าไม่หาย
เช็ดแรงๆเลย แรงเลย
น่าจะเป็นที่แสงผู้หญิง
ฮัลโหลศูนย์ซ่อมโทรศัพท์ป่ะคะพอดีเมื่อกี้พี่เลี้ยงเช็ดหน้าจอโทรศัพท์จนตอนนี้กล้องแตกไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะซื้อชัยด้วยนะ
อ่ะ
พี่เลี้ยงซื้อชัยด้วยนะคะ
ดีไหมคุณผู้หญิง
จุ๋มบอกไปเดี๋ยวว่าซื้อไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้หญิงลูกคุณผู้หญิงไม่ให้เงินเดือนจุ๋มเลยค่ะ
อันนี้รุ่นอะไรนะคะ ไม่อันนี้รุ่นอะไรนะคะ
ไอโฟน
จะเป็นเครื่องโอโป
คือนี่เทคโนอ่ะ
ที่มันเหมือนคล้ายๆกันนะ
1,500
กล้องสวยมากนะคะ
จริง
เนอะ พวกเราเนี่ย
ผู้หญิงคนซื้อถ่ายรูปนะ
ชื่ออะไร
พวกเราอะไรแม่หนูหมายถึงว่ากล้องโทรศัพท์มันมีอันนึงกล้องสวยมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้
ชุดอะไรนะคุณผม
เทคโน
ไปซื้อที่ไหน
ช้อปปิ้ง
เจ๊
อ๋อ ช้อปปิ้ง
แม่ตบพี่จุ๋มอ่ะ ทุกคนแม่ตบพี่จุ๋ม
ตัวต่ำส่งๆแต่อร่อยว่ะ
โอ้สวัสดีค่ะแม่ดีสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
ตัวตอบไปว่ารู้ได้ไงว่าหนูจำหนูส่งหนูตั้งใจจำขนาดนี้
อร่อยมากเลย
ไม่มีเครื่องด้วยซ้
รสมาก
ตำไทยมันต้องเปรี้ยวหวานนะ
เนาะอร่อยเนาะ
แม่ บ้านนี้ทำอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากพี่พีชประทับใจมากตอนนี้ยังไม่จบ
เช่น เช่น
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวจับยวน
ำอืม
เดี๋ยวจับน้ำใส
จะจับน้ำข้น
ก๋วยจั๊บ
เฮ้ย
โคตรอร่อยเหมือนไปกินแบบร้านเจ้าดังมา 50 ปีที่แล้ว
ในตำนาน
อันนี้ตำนานใหม่จะเกิดขึ้น
ที่บิวกินแต่หมดชามใช่ไหม
อืม
แต่อันนั้นคือเป็นแบบน้ำข้นแต่อันนี้เป็นน้ำใสก็อร่อย
อืม
จุ่ม
น้ำใส่
นี่ขนาด
ก๊อปปี้สูตรเข้ามาแบบเป๊ะเลย
ไม่แต่ว่าต้องใช้เป็นกระดูกจริงๆน้ำเพิ่ม
ต้องเคี่ยว
ไม่วันนั้นเรา
แต่อัน
น้ำ
ไม่มี
นี้ขนาดเราไม่มีอะไรยัง
สต๊อก
วันนั้นเราไม่มีของมันของที่แบบไว้
อร่อยอ่ะ ยังอร่อยมาก
ถ้า
เฉย
พี่พีชกิน2 ชามอ่ะกินอยู่แล้วแหละทำบ่อยๆนะเขาจะได้กินบ่อย
เคี่ยวน้ำสต๊อกนะ ถ้าเคี่ยวน้ำสต๊อกมันนะโอ้โห
ๆเนาะ
ยิ่งอร่อยเข้มข้น เดี๋ยววันหนึ่งเราซื้อมาทำไอ้น้ำใสนะตัวเราไม่ต้องทำน้ำข้นแล้ว
ๆอืม
น้ำข้นจะอร่อยที่สีดำๆอ่ะ
หนูก็ชอบน้ำข้น
เออแล้วก็
ตัวทำอร่อยมาก
รู้ไหมว่าใส่ถั่วงอกจะอร่อยมาก
ไอ้บิวกินไปกี่ชามนะ
ใส่ถั่วงอกกับผักชีเยอะๆอร่อยมาก
วันนั้นไม่มา
กี่ชามอืมพี่บิวกินกี่ชามสอง
ไอ้บิวกินไป
น้องดิวกินคำเดียวแต่เขาตีมเยอะ
ชาม
อ๋อ
อืม
แต่ว่า
บิวชอบนะ
ของเราอร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะเราใส่เครื่องเทศน้อยกลิ่นมันไม่
อืม
อืม
ฉุน ถ้าร้านเขาก็จะใส่แบบเยอะๆนะมันก็เลยจะฉุน
อืม
หนูเอากว่าจะทำได้เป็นชั่วโมง
ใช่ไหม
หนูเอา พวกเครื่องเทศไปคั่วก่อนให้กลิ่นมันหอมไงแม่
โหร แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีใส่ถุงเนอะใส่ถุงขาวๆอ่ะ
แล้วน้ำจะ ไอ้น้ำใสน่ะพี่ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลยนะ
แล้วมันอร่อย
ให้เน้นพริกไทยเพราะมันจะจัดจ้านนะ
จุ๋มทำกับข้าวอร่อย
อืม
พะโล้ก็อร่อยจุ๋ม เลิศ
พะโล้น่ะอร่อย
แม่เคยกินวุ้นกะทิพี่จุ๋มยัง
ก็กินมานะในผู้หญิงมากับคิวแล้วกินไหมผู้หญิง
อันสีดำอันสีน้ำตาลนะ ต้องอันน้ำตาลนะ
เหรอ
วุ้นกะทิ
เห็นอยู่ในตู้เย็นอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อรอบใหม่ใช่ไหมรอบใหม่กันเหรอ
ชอบอันรอบแรก
หนูก็ชอบรอบแรก
มันอยู่ที่กะทิบอกแล้วเห็นไหมเพราะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่กะทิสด
อืม
ต้องสั่งกะทิสด
อืม ทำมะพร้าวเลย เอามะพร้าวสดๆนะ
ถ้าเราเปิดร้านอาหารอาจจะปัง
ขูดเองเลยเหรอแม่
อืมเลิศ
ก็ได้นะ คุณบุ๋มแล้วมีแฟนคลับ
อืม
เนาะคุณหญิง
เหนื่อย
เปลี่ยนอาชีพอ่ะเปิดร้านบ้าง
เปิดร้านแบบเนาะเพราะว่า
ไม่ต้องเปิดร้านร้านอ่ะมีแต่ความว่าเป็นภาระ
อาหารมันอร่อยนะ อาหารมันอร่อยนะ
เป็นสั่งเอาไปรอบๆไม่ต้องมีค่าภาระ
Made to order ดีกว่า
ใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็
ฮะกล้องไปไหน
เขาว่า
เขาว่าอะไร
ทุเรียน อ๋อ ได้กินแล้วค่ะคุณพี่ อร่อยมาก
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนเขาส่งทุเรียนมา
ฝากพี่พีชพี่ขายปะ
ที่คุณ ฮะ
ไม่ฝากพี่พีช
ยังมีอีกไหม
ใช่
ยังมีอีกไหม
มี
มีในตู้
เอามากินโชว์เลยดีกว่าเนาะ
เหลือ2 เม็ดมั้ง
ขอกินหน่อยเออเขามาให้เหรอ
อร่อยมากทุเรียนของเขาโคราช
แม่กินได้เหรอ
ทุเรียนโคราช
อุ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้ คุณกินได้ปะ
ทุกคนคะ ดูเอาไส้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดูเอาไส้อ่ะเอาไส้มากินกับส้มตำมันอร่อยจริงนะทุกคนว่าไหมทุกคนกินแต่ไก่นะดูเลย
ไม่เกี่ยวมั้ง
เนื้อไก่ฉีก พี่เขาชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษผู้หญิงนี่ค่ะ อร่อยมากโคราช อันนี้มันฉีกคุณผู้หญิงเอานี้
เอานิ่มๆอ่ะ
อันนี้ไม่สวย
อันไหนนิ่มไหมมะ
อันนี้นิ่มอันนี้นิ่มกว่า
นิ่มสุดมีมะ
ดูอันนี้ กรอบนอกนุ่มในคุณผู้หญิง
อืม อืม
อันนี้มันโดนแทะไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่เขานี่นะเอามือเข้ามือ
นี่ไง
เอานี้ดีกว่าคุณผู้หญิง
พี่พีเดี๋ยวนี้เขาก็กินส้มตำเอทุเรียนงง
นี่เอาเนี้ย นั่นแหละฉีกออกมันจะนิ่มข้างใน
แต่ก่อนไม่กินทุเรียน
อันนี้ดีกว่า
อันนี้นิ่มไหม
ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ถาปณี
ลองแกะ
พี่ถานี่พี่ถาปณีดูอยู่ป่ะ
นี่คุณผู้หญิงเห็นไหม
พี่ถาปณีดูอยู่หรือเปล่าอ่ะจุ๋ม
นี่แหละค่ะแกดูอยู่
อืม
นี่คุณผู้หญิงนิ่มๆ
ใช่ปะ
เสียงกรอบมาถึงนี่เลย
ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแม่ที่ส่งทุเรียน
อืม
อร่อยใช่ไหมคุณผู้หญิง
มาให้น่าจะใช่นะเพราะว่า
ใช่
อร่อยมาก
ใช่ไหมคะพี่สาปนีใช่จ้าเขาบอก
เลิศ
แฟนปู ลูกสวยมาก
ขอบคุณมากอ่ะ
แฟนปลูก
อร่อย
ดูดิลูกของพี่เขาพี่สาปนี
อืม วันนี้อร่อยมาก
จริงอร่อยจริง
อร่อย
อร่อยเลยเนี่ยคุณหญิงบอกว่าอร่อยเพราะผมไม่ชอบทุเรียนแกะ
อร่อยอ่ะ
ใช่
คืออะไรรู้ไหม พี่จุ๋มมันนุ่มๆแบบมันไม่เละอ่ะ
กรอบ
เอ๊ะแผ่นนี้หนูเป็นคนใส่หรือใครใส่วะ
ใส่เลย
ตัวไข่
ฮะ
แบบไอ้นี่ไหม
อืม
อร่อยจริง
กินเลย
ของตัวเผ็ดปะส้มตำ
สดๆสวงเลย
อืม อร่อยอยู่ ตัวเน้นกะปิ
หน้าไม่เหมือนกะปิอะ ตัว
ตัวแม่ว่าตัวไม่ดีเลย
โอ้ยอร่อยจริงๆอ่ะจุ๋ม
ใช่ไหมคะอร่อยบอกแล้วคุณหญิง
โอ้ยอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ
ปีนี้ทุเรียนเยอะมากจนแบบ
จริง
กรอบมาก
ปกติหนูจะไม่ค่อย
เอาไหม
อร่อยนะคุณหญิง
คนให้ค่ะกินแล้วนะคะอร่อยมากค่ะ
พี่ทัปนี
พี่ถาปนีเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขายที่ไหนนะคะโคราช
ขายตรงไหนเอ่ยอร่อยมากทุเรียน อร่อยจริง
อร่อย เอ้ยอันนี้ขอตัวหน่อย
ไส้นางเลิศนะ
เหมือนเป็นของที่เราต้องมีติดบ้าน
ไปกิน คุณบุ๋มไปกินที่ร้านก็ไม่เหมือนที่เราทำเนาะ
จริงส้มตำก็เหมือนกันเป็นของที่เหมือนเราต้องมีติดบ้านไว้
กลายเป็นว่าไปกินที่อื่นคือไม่อร่อยแล้ว
โกโก้รสชาติเป็นไง
ลองกินกะปิน้ำนะ
ไอ้ตัวกินเค็มเค็ม
มันไม่ติดหวานหมดแล้ว
ทุกคนค่ะส้มตำ3 จาน
จานนี้จะเหมือนพี่เก่งเลยเนาะ หญิงชอบเปรี้ยวหวาน
เหมือนหนู
พี่จะกินไปกินมาพี่ก็เริ่มติดหวานละ
ลูกเก่งไปไหนอ่ะ
วันนี้ขอหยุดไปสวีทกับแฟน
น่ารัก อร่อย กี่ร้อยคนนะจุ๋ม
200 360
มีแต่คนดูเฉยๆ
ยังมีคอมเมนต์500ละ
ไม่มีคอมเมนต์เลยเหรอคะ ทุกคน เรียกคนดูอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรา
900แล้วคุณผู้หญิง
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่ดีสวยเขาบอก
ขอบคุณค่ะ กินทุกอย่างเลยนะพี่จุ๋มว่าไหมเนี่ย
ค่ะ
เคขึ้นเราอย่างนี้เนาะเนาะน่าจะขึ้นเนาะ
นี่ไง 1,200แล้ว
ฮะ
1,200แล้วเคแล้ว
1,200 ขอบคุณค่ะ
ย่าดีสวยมากค่ะ
กดหัวใจ
กินอะไรคะวันนี้
แคบหมู
ใส่คืน
ทานเยอะๆนะคะคุณแม่บุ๋ม
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่บุ๋ม
เอาคุณแม่เฉย
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตัวแข็งมากเลย
<laughs> แก้มบุ๋มน่ารักอุ้ย 1,600แล้วคุณผู้หญิง
มันเค็มปุ้ยใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้หนูก็ว่าเค็มไปนิดนึงแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
กินได้
อยากตอบมากเราไม่ได้แว่นตามา
1,600แล้ว
ว้าวถ้า 2,000ล่ะ
อยากเอาเนื้อในไส้ออกมาแล้วพี่ไปคลุก
น่าจะถึงนะหนูว่า
ฮะ
น่าจะถึง
กับข้าวกินอ่ะ
น่าถึง2,000เนาะ
กดแชร์หน่อยค่ะทุกคนให้มันถึง 2,000
ทุกคน เย็นๆอย่างเงี้ยฝนตกเนาะอยู่บ้านเนาะปลอดภัยอยู่กับครอบครัวเนาะ
ขมเหรอ
มาก
ครอบครัวน่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญเราจะมาหาตอนไหนก็ได้เขาจะมีเวลาให้เราทุกวันทุกเวลา
แต่ก็ต้องฝืนกิน
รู้เปล่าทุกคน
สวยแพ็คคู่เลยค่ะเขาบอก
ใครมาหาหนูได้หมดอยู่แล้วเพราะว่าหนูทำงานในบ้าน
นะ ใช่เพราะพวกเราเนี่ยจะทำบ้านแล้วก็ทำงานในบ้านแล้วก็
DIY
อะไรนะ
เราทำงานในบ้าน
ใช่
เพราะเราบ้านฮอต
ทุกคนค่ เข้ามาดูแบบสบายๆเนาะมาดูนั่งดูเล่นๆกันเนาะทุกคนเนาะ
1,600
1,600 แล้วเหรอ
เฮ้ย
ขอ2,000ได้ไหมพี่ตัว
โลก
ได้ค่ะ
แม่โลก
ขอ 2,000 ได้ไหมคะ
เออกินพอกินจานนี้แล้วไปกินของตัวตัวของตัวเค็มอ่ะ
เมื่อกี้บอกขอ1,100พอ1,600พอ2,000
เค็มจะจ้วงไม่หยุดเลยนะ
มันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ถูกเลยค่ะ
ถ้าจำใหม่ไหม
อะไรนะนุ้ยขอบคุณค่ะ
พอแล้ว
เขาถามมาถูกเลขไหม
ไม่ถูกไอคิว
ถูกเลขอะไร
หวย
มันฝันถึงหนูฝันว่าหนูท้อง
อ้า ว
ช่องใครช่องมัน
ฝันว่าหนูท้องไง
เฮ้ยไอคิวถูกเหรอ
ไม่เกี่ยวกับแม่มากินข้าวตัวชอบไม่ให้เล่าความฝัน
จำอยู่ในนี้
อ้าวอันนี้ไม่ดีเหรอ
หล่นนะ
ห้ามพูดเหรอ
อันนี้ดีแต่ก็จริงๆก็อย่าพึ่ง
มีอยู่ 1,500 1,500
จาก1,600อ่ะ
ต้องนัดเวลาไม่งั้นเปื่อยเปื่อยแน่เลย
10 โมงค่ะหนูขอเอง
หรือ11 โมงไหม
ใส่ชุดขาวใช่ไหม
ไม่
ใส่ชุดธรรมดาแม่เอาไม่ร้อน
11 โมงพี่บุ๋มก็จะอ่อมพอไปถึงนู่นบ่ายโมงแม่ก็จะร้อนแล้วก็ โอ๊ยโอ๊ย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว